ครับสวัสดีครับ กลับมาพ้อกันอีกคือเก่าเด้อครับพาพี่น้องมาเก็บผักหวานนี่เด้เห็นแล้วครับ ผักหวานงามๆอีกคือเก่านี่นะ มาอีกอะเด้อ นี่เบิ่งยอดผักหวานครับ มากับเยพ้นเยนะอีกคือเก่าละครับ เพิ่นยางเพิ่นในฮอดอยู่ ฝากมาเก็บผักหวานก่อนเพิ่นครับ นี่ มาเด้อมาให้กำลังใจกันอีกครับ แม่ผักหวานโป่งได้แม่อยู่นี่ มาเบิ่งมาเบิ่งโป่งอยู่เด้อนี่ เดี๋ยวคนก็จะนะมาหอดแล้วครับไปเบิ่งไปเบิ่งน้ำเล่าไป โอ้เสียดายมันแก่ที่เบิดน้ำ
ความงาม
เราก็เห็นคือกัน
คือหลายแท้บอลนี่
มันโค้งเนาะต้นมันหลายเนาะ
ดีแล้วมันอยู่จุ่มกัน
แต่ดอกงามพอดีต้มแซ่บ
ผู้ดีได้ไหมมากินมันตัวนี่กินก่อน ก็กำลังขึ้นเนาะ
ๆก็ได้คือกัน
เนี่ย <laughs> ได้อยู่คือกัน
งาม ได้หลายเติบแล้วเด้ไปเจ้าได้
นี่อ่ะ
โซ่กันเด้อ
หาไปอีก
เก็บมาด้วยข้างล่างครับ
นั่นนั่นนั่นรองนี่นี่นี่
หลายตาพูดแล้วพอเห็น นี่ ดี
โอ้มึงเนี่ยอ่อนๆ
เก็บมาเบิดแต่พอข้างล่าง
เออหมดหมดตัว
นี่ครับ
ของอันต้องแรงแห่งได้งามคัก
มดกัด <laughs> มดกัดครับมดกัดมดกัด เบิ่งวะเบิ่งคนนี้โอ้เป็นเป้งนะครับ เครื่องอันนี้ครับ
เดี๋ยวมันก็ตาย เป็นปีกเลยเนาะ
นี่เป็นเป้งเลย
ป้างามๆเลย
ทั้งปีงทั้งไข่ ได้
นะ
มันมีแม่หลายเนาะ แม่มันเตรียมหนีมาแล้วตัวนี้ยังแต่ปิ่งกับไข่มัน
ง่ายห้าง
ที่ย้ายห้างหนีแล้ว เป็นแนวนี้ละมดแดงที่ย้ายห้าง
โอ้โมเมนของง่ายตัวนี่เฮียไข่มดแดง
หนีหมดแล้วล่ะ
มา ไว้บนห้องนี้ก่อน
เอามาใส่เอามาใส่
มีดบ่
ได้ห้างหน่อยมาแถม
มีอยู่นี่ดิ นี่ น้อยๆก็มีนี่
มันเป็นเลี้ยงๆสิล่ะมันสิปลายห้างใหม่
แมน
เตียงกันนี่
นี่เตียงน้ำ
สิ่งหมดแล้วต้น
บ่แม่นแนวง่ายเลยครับเฮียไข่มดแดง โอ้บางอย่างนี่ หนักหน่วงอยู่ ห้างนั่นกองเบิ่งครับ นึกว่ามันสิมีห้าง อันห้างเวบบ่ทันได้ย้ายไปอยู่กองเบิ่ง
เบิดแล้ว แม่มัน
อยู่ในอุ้มนี่เนาะนี่อุ้มนี่ครับ ได้3ห้าง
นี่ก็ได้เวลาเมียแล้วได้บานนี่
ตอนนี้ก็4 โมงกว่าๆเกือบ5 โมงแลงครับ
ได้เต็มของพอดีเลย
ว้าวเต็มปากของครับ
ไปไกลในจักหน่อย
มานี่
ประมาณ2 โลได้ของนี่ เหลือของอีกต่างหาก
บ่ไก่ยังไง กลับบ้าน4 โมงเกือบ5 โมงแลงบ่ไก่ยังไงอันนี้เหลือของครับได้ใส่ถุง
แมน <laughs>
แล้วก็
ดอกกระเจียวโอ้
ดอกกระเจียว
กระเจียวเขาว่าได้มา
มื้อนี้ได้หลายดอกกระเจียว
ทั้งแดงทั้งขาว
แมน
งามเลยครับ อยู่ในถุงพุ่นละกลายเป็นส้มมาละ
<laughs>
พายออมถีบอยู่
ผมดอกว่ากระเจียว
เด็ งาม
โอ้งามพอดีงามครับ
กับผักหวานครับ เด็ คำเป็นเทออกกระสิเต็มถาดพุ่นละ
หวานก็ได้
แมนสวดขาดเรือว่ามันเข้มแล้ว
หวานก็ได้ผู้ละแกง นี่เด้
ครับ
ได้พ่นได้ก็ได้
ตากล้องได้
ได้หน่อยนึงครับมื้อนี้ได้ถ้วยน้อยๆครับ พอดีได้ไข่มดแดงครับ
ไปปลามดแดง คนละปลาจังได้กะ
หามดแดง
ขอบคุณหลายๆครับ
เอา นี่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณพี่คุณน้อง มักบ่ล่ะ มักกะกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อกดติดตามให้พร้อมสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ครับอันนี้ตากล้องครับ
ครับ ฝากกันด้วยครับ
เบื้องหลังเบื้องหลัง
แต่กล่องช่อง MADAMKOB ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นนำ
แต่สะอ้วนเท คอยกินบ่มื้อนี้
อยากก้อยก็ก้อยแล้ว